ยั่วๆเลยนะครับยั่วๆเลย ของแท้ ยอไม่อดตายครับ ยกยอไม่อดตาย อ่าสวัสดีครับนานาทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป ส่งผลงานครับ ส่งผลงาน คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราส่งผลงานเนาะนะคน เราก็มาถึงบ้านแล้ว ปลาก็เริ่มห่างๆเนาะนะคนเนาะปลาเริ่มห่างๆเนาะ เราก็เลยกลับ ได้เยอะแหละเกือบเต็มถังพี่น้อง หมานสุดๆเลยวันนี้ หมานมาก พูดจริงๆหมานมากครับ ตัวใหญ่ๆเป้งๆอย่างใหญ่เลย เอาไปชมผลงานกันเลยนะคน ผลงานเราเป็นไงครับ เรามีปลาเกลือมาด้วยครับปลาเกลือเรามาฝากตาพานสามารถเนาะ ได้ปลากระพงมาด้วยพี่น้องปลากระพงนะสี่ตัวครับพี่น้องนี่ปลากระพงนี่ สี่ตัว ตัวไหนอีกตัวหนึ่งนี่ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนล่ะ ได้สี่ตัวครับปลากระพงพี่น้อง นะคน กระพง ตัวไม่ใหญ่ แต่ตัวใหญ่ขาดครับตัวใหญ่ขาดอืม ปลานิลมีแต่ตัวใหญ่ๆนี่นี่เป้งๆเลยนี่ครับนะ หาคน เกือบเต็มกะละมังใหญ่เนาะหาคนเนาะ นี่ แต่ตัวใหญ่เลยปลานิลเรานี่ เป้ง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 ทั้งนั้นเลยพี่น้อง นี่ เป้งเป้งทั้งนั้นเลยนี่ โอ้ยหมานสุดๆพี่น้อง นี่ โอ้ยหมานสุดๆหมานสุดๆวันนี้ งามๆทั้งนั้นพี่น้องปลาวันนี้ ใส่งามๆทั้งนั้นนี่เห็นไหมพี่น้อง นี่ดูนะฮะพี่น้องนี่ นี่ไงกระพงอีกตัวหนึ่งพี่น้องนี่ <laughs> ลูกปลากระพงตัวใหญ่ไม่ได้ครับตัวใหญ่ขาดครับนี่ โอ้ยใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้องนี่ ปลานิลเรานี่ใหญ่ๆทั้งนั้นเป้งๆทั้งนั้นเลยนะพี่น้องเนาะนี่ เป้งๆใหญ่ๆเลยทั้งนั้นเลย ใสสวยๆเลยครับนะคนนี่ นี่ใหญ่ๆทั้งนั้นนี่ งามๆใสงามๆทั้งนั้นเลยนี่ สุดยอดพี่น้อง ใสสวยๆนี่ ของแท้อยู่นี่พี่น้องนี่ ของแท้อยู่นี่นี่เป็นไงครับ ของแท้นี่สุดยอดพี่น้องนี่คักคัก นี่ ของแท้อยู่นี่พี่น้อง นี่ คักคักคักพี่น้อง ยอด ยอดยอดพี่น้อง ปลาตะเพียนเราก็ได้เยอะอยู่นะพี่น้อง นะคนนี่ ไซส์สวยๆเลย ไซส์สวยๆยังไม่ตายก็มีเนาะนะคนนี่ ไซส์สวยๆยังไม่ตายก็มีเนาะ เราก็เพิ่งกลับมาเพิ่งได้เนาะนะคน โอ้ย นี่ ใส่งามๆโอ้ย ดีดใส่เราเสยนี่ ของแท้มาอีกแล้วพี่น้องนี่ ของแท้มาอีกแล้วเป็นยังไงพี่น้องโอ้ โอ้ย นี่ ของแท้สองตัวเลยพี่น้องนี่ เป็นยังไงนี่ ของแท้สองตัวเลยเป็นยังไงพี่น้องนี่ เอ้ยคักขนาดได้หอดปลาคอเด้อพี่น้องเนี่ยนี่ นี่ปลาคอก็มีเด้อพี่น้องนี่ นี่ปลาคอ ปลาคอเฮานี่ ได้ปลาคอมาตัวหนึ่งอยู่ อุ้ยนี่พี่น้องเอ้ย ปลาคือตัวมันงามพี่น้องอืม ปุ่น โอ้ยตัวมันงามพี่น้องปลาโอ้ยคักขนาดนี้ ตัวมันงามเนาะ คนเอ้ยปลา นี่ตะเพียนก็มีแต่ใส่งามๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ตะเพียน ตะเพียนกับตัวงามๆตัวงามคักอีดีพี่น้อง ปลานิ่น ตัวงามเด้อ คักคักคักพี่น้องนี่ตะเพียน โอ้ยพี่ เพียนใส่งามๆเลยนี่ นี่ตะเพียน เพียนเฮาใส่งามๆเลยพี่น้องนี่ โอ้ยแต่พ่ออยู่พ่อลาบแน่นอนเลย พ่อมักเลยพี่น้องอือ เอา ครับนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับเนาะ โอ้ยคักคักคักมือนี่ ใส่ใหญ่ๆเกือบเต็มกระมังแดง นี่ ใหญ่เกือบเต็มกระมังแดงนี่เนาะนี่ พี่น้องนี่บักใหญ่ๆนี่ โลเคิงได้มั่งนี่สองตัวนี่ตัวละโลกลัวกลัว โลเคิงได้เนี่ยพี่น้องอู้ คุณนะ อู้ยคุณ ฝ่ามือใหญ่กว่าฝ่ามือผมเด้อพี่น้อง สองตัวนี่คุณนะ ใหญ่กว่าฝ่ามือของแท้อีดีโอ้ยติดนึกว่ามันกระพงหูแล้วพี่น้องดิ้นนาวๆเลย คักคักคักนี่ดีหากินหมานคนหมานกันจังสี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ สุดยอดสุดยอดหมานอีดีหมานอีดีเหรอ กระมังนี่กระไหลกันเนาะ คลิปนี้ฝากไว้ด้วยเท่านี้ครับนะคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับมันหมานคนหมานก็อย่างนี้นะครับ แก้วสุดท้ายนี้ขอให้เฮงรวยๆทุกคนครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย